บ้างคะช่วงนี้น้องเจมีไนน์
โอ้โห
ให้น้องเจมีไนน์อวยพรพี่โฟร์ทนิดนึงดีกว่า
อ่ะได้เลยได้เลยก็เรียกว่าอะไร20แล้วบรรลุนิติภาวะแล้วเป็นพี่โฟร์โฟร์แล้ว
ค่ะ
ก็ ขอให้มีความสุขมากๆสุขภาพแข็งแรงแล้วก็คิดอะไรก็ขอให้เป็นแบบที่ตัวเองคิดแล้วกันแล้วก็ขอให้ ประสบความสำเร็จใน หลายๆอย่างที่ตัวเองกำลังทำอยู่ทั้งเรื่องงานเรื่องเรียนเรื่องชีวิตเรื่องนู่นนี่อะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จทั้งหมดแล้วก็ขอให้มีแต่คนดีๆอยู่รอบตัวมีเพื่อนที่ดีๆมีครอบครัวที่ดีมีสังคมที่ดีมี การงานที่ดีไปเรื่อยๆแล้วกันนะจ๊ะ Very good
ขอบคุณพี่เจมีไนน์ค่ะ แล้วก็เค้กจากร้าน Holiday Pastry นะคะ
มาเพื่อน
เพื่อนคนถัดไปเลยค่ะ
Happy birthday เพื่อนรัก
Happy birthday เป็น May Day โอ้ยใหญ่
ใคร Happy birthday เพื่อนรัก
อ่า
ก็
คือมันตลกกันนะ
มึงพูดยาวๆพูดยาวๆเออให้พูดยาวๆเวลาอวยพรต้องพูดประมาณ
พูดยาว ก็มีความสุขมากๆ20 แล้วก็ยังน้องเป็นน้องกูอยู่ดี
ครับ
อ่า
ก็ขอให้สมหวังกับการงานทำอะไรก็ใจเย็นๆไม่ต้องคิดมาก แล้วก็ไม่ร้องนะนะโฟร์ท Happy birthday ความสุขมากๆเพื่อน
เออขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมากเออ
คนถัดไปเลยค่ะ
ก็ขอให้โฟร์ทมีสุขภาพแข็งแรงเนาะก็มีความสุขก็หลายๆคนก็คงขอให้หมดแล้วแหละก็อยากจะบอกโฟร์ทด้วยกันว่า เรียกว่า เรารู้ว่าทุกๆคนที่ยังอยู่เนี้ยคือความสุขของโฟร์ทและโฟร์ทก็มอบความสุขให้พวกเขา แล้วก็อยากให้โฟร์ทอย่าลืมหาความสุขอื่นๆที่ตัวเองทำไม่ได้ อย่าเรียกว่าอย่าลืมว่าแบบว่าตัวเองก็มีทั้งงานและมีชีวิตของตัวเองในการใช้เหมือนกันอย่าลืมเติบโตไปแล้วก็ใช้ชีวิตของตัวเองด้วยขอบคุณครับ
โห โคตรหล่อเลยว่าดาราเนี่ย
ฟังมาก
สคริปต์มันแน่นจัดเลยอ่ะ
มึงทำไมมึงไม่ได้อย่างนี้บ้างวะ โอ้โหได้เรื่องเลยวะ
พี่เจมีไนน์ช่วงนี้มีผลงานอะไรบ้างไหมคะอัปเดต
ครับ ผลงานเหรอครับ แป๊บนึง ยังไง
รอติดตามบอกรอติดตาม
อ่า
อะไร GMMTV 2025เออ
ทุกคนคิดว่าจะมีซีรีส์บ้างล่ะ
ไม่รู้ เอาล่ะก็ถึงเวลาพอควรแล้วเรียนเชิญถ่ายรูปตรงกลางลงกันเลยค่ะ
ครับผม
ไปค่ะถ่ายรูปค่ะเก็บภาพพร้อม
ตรงไหนนะ
ตรงไหนครับ
กันค่ะ ตรงกลางได้เลยค่ะเดินหน้าไปนิดนึง
โอ เค
โอเคตรงนี้ละค่ะถ่ายรูปกับแฟนคลับค่ะ แต่กล้องมาได้เลยค่ะ ถ่ายด้านนี้จ้า
ตรงไหนอ๋อ
นี่มากล้องมาแล้วกล้องมาแล้วกล้องมาแล้ว น่ารัก
อยู่ให้เป็นที่มา นี่นี่
โอเคไหมคะ โอเค
Yeah.
ครับขอบคุณครับ
ครับ
เอาบ๊ายบายชื่ออะไรโสดบ้างมีแฟนบ้าง
อ่ะ มีแฟนไหมคะ
ไม่มี
เฮ้ยเดี๋ยวมีมึงบอกกูมีแล้วไม่ใช่เหรอ
อย่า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 
อ่ะเดี๋ยวขอแฟนคลับ
อย่าทำงี้อย่าทำงี้
นี้ได้ไหมคะ
เองอย่าทำงี้เพื่อนรัก
ขี้แกล้งนะ
อย่า
ไม่คิดว่าจะเป็นตัวโดนนะเองไม่ได้เป็นตัวโดนนะ
เดี๋ยวขออีกโปรเจกต์หนึ่งค่ะพี่ยืนเรียงกันเลยค่ะแล้วเดี๋ยวเป็นคลิปวิดีโอแฟนคลับโบกมือนะคะ
อ๋อ
อ่า
พร้อมนะคะ
โบกมือนะคะ
โบกมือนะคะกรี๊ดได้นะหนึ่งสองสาม ขออีกรอบหนึ่งค่ะมือสูงกว่านี้ค่ะหนึ่งสองสาม ขอบคุณมากน่ารักมากๆเลยค่ะ
อ่า
อ่ะขอรูปลงอีกรูปหนึ่งค่ะโบกพัด
โบกมืออีกทีนึง
โบกพัดอีกทีหนึ่งค่ะเต้ง น่ารักมากเลยเค้กน่ากินมากเลยนะคะ
ได้เลยก้อนนี้ผมมอบให้พี่ท็อปปี้นะครับ
Holiday Pastry นะคะไหนน่ากินนะเนี่ย
อันนี้ดูอยากที่
เฮ้ยแฟนคลับครับดูเค้กให้ผมดีๆนะครับไม่งั้นเดี๋ยวเค้กหาย
ดูหิว
น่ากิน
โอ้วันนี้เขามีเป็นธีมสีชมพูกันเหรอ
ชมพูกับสีเหลือง
ทำไมเป็นสีเหลืองด้วยอ่ะ อะไรนะ
เกิดวันจันทร์
อ๋อเหรอเกิดวันจันทร์เหรอ
ใช่ปะ ใช่เกิดวันจันทร์
คุณเจมีไนน์คะไปเวียดนามครั้งนี้มีอะไรตลกๆเล่าให้แฟนคลับฟังหน่อยไหมคะ
ไม่มีไม่มีไม่มี
อ่ะไม่มีนะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งให้เก็บเล่าก่อน
มีไหมคะ มีอะไรตลกๆเล่าไหมคะ
มีเหรอไม่มีนะก็
เออ มี อะไรไม่มี
โอเคเริ่มแปลกละ
ไม่ ไม่มีอะไรตลกๆนะคะ
แต่ว่าผมมีเรื่องเล่าที่ผมไปซื้อของขวัญให้โฟร์ทมา
อุ้ยเล่า
เออ
พวกเราค่อนข้างอยากรู้กันเลยทีเดียว
เดี๋ยวเอาไปให้หลังเวทีแล้วกันว่าอยู่
โอเค ได้ได้
ใช่ก็ตอนแรกผมไม่รู้ว่า
เออ
เขาน่าจะมีทุกอย่างแล้วอะไรอย่างเงี้ยไม่
อ่า
รู้จะซื้ออะไรให้เขาดีอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขา เราหมีไหม โอเค ใช่ก็ไม่รู้จะซื้ออะไรดีก็เห็นว่าช่วงนี้เขาเริ่มอินเรื่องแบบเรื่องอะไรแฟชั่นความ
อ่า
อะไร แล้วผมไปปารีสเมืองแห่งแฟชั่น
อ่า
ซื้อมาตั้งแต่ตอนนั้นเดี๋ยวดูแล้วกันว่าข้างในมีอะไร
ว้าว
ตายแล้ว
คุณคาดหวังไหมครับคุณโค้ช
คือผมไม่ได้คาดหวังแล้วแต่ว่าผมเริ่มฟังอย่างเงี้ยแล้วคุณอย่าไปดูเองได้ไหมมันแบบแปลกๆ
ไม่มีอะไรก็
อ่า
น่ารักน่ารัก
โอเคค่ะขอบคุณพี่เจมีไนน์แล้วก็เพื่อนๆนะคะเดี๋ยวเราส่งไปนั่งเล่นด้านล่างก่อนนะ
อ่า ขอบคุณมากครับ
ได้ครับเดี๋ยวผมไปนั่งเล่นครับ
คะ ขอบคุณค่ะเสียงปรบมือ
ครับผมครับ
ค่ะ
Happy birthday my friend.
ต่อไปขอเรียนเชิญน้องโฟร์
ขอบคุณมาก ครับผม
พี่โฟร์ไปกลางเวทีอีกรอบนึงค่ะเดี๋ยวเรามาถ่ายรูปกับแฟนคลับกัน
อ๋อได้ครับ
ไปเลยค่ะ ตรงกลางเลยนะคะ รูปแรกเป็นเปิดไฟก่อนนะคะตากล้องมาได้เลยค่ะเตรียมนะคะ แฟนคลับมีอะไรชูได้เลยนะคะพาร์ทโปรเจกต์ร่วมเฟรมกับน้องโฟร์หัวจงหัวใจ เพื่อความปังนะ